โอเคเพื่อนวิ่งไปเร็วๆนะเพื่อนแล้วก็เวียงเบ็ด
วิ่งไปเล่นเบงเบ็ด
นั่นแหละเพื่อนสวยพี่สวยแหกปากแล้วตัดจบ
เดี๋ยวก่อน
อี พี ที่เก้าขอโทษช่วงนี้ เพิ่งว่างอ่ะ นี่สินะที่เขาเรียกว่ามารยาทอ่ะ
โอ้ยคนแก่ยิ่งรีบ
เออมึงรู้ป่ะมื้อเช้านี่บักจันมันถามหามึงอ่ะ
เอ้ ยอะไรเดี๋ยวขวางหูขวางตาเฮ้ย
เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว
รู้จักเก็บสายยางดีๆหน่อยเฮ้ย
อีหยังวะเนี่ย รู้หรือไม่ว่าการกระโดดน้ำที่สวยงามเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคสูงอ่ะดูให้ดีลุงจะโชว์เทพให้ดูเนี่ย
เออเดี๋ยวก่อนลุงค่อยๆลงนะลุง
ดูนะลูกหลานไป โดดปั๊บไปไอ้เหี้ยโอ้ลงแบบนี้น้ำเข้าจมูกก็รู้กันนะว่าเป็นไงต่อ
น่าไงกูว่าแล้ว
โคตรแสบกูบอกเลย รู้เลยว่ามือประตูทำไมถึงต้องประสาทเร็วอ่ะรู้จักเปล่าอีดาซึมะน่ะนี่ไงแป๊บแป๊บแป๊บอ่าลูกบอลหายไปไหนวะเดี๋ยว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 นะงงไปหมดแล้วเนี่ย เขาว่ากันว่าก้อนน้ำแข็งเนี่ยแข็งแข็งมาลองดูกันเลย ทุบเนี่ยมันถึงไม่ ไม่แตกไม่แตก แตกไม่รู้แต่ช่วยกูก่อน ผมรับรองได้เลยว่าไอ้ที่ดมไปเนี่ยมันหอมจริงๆนะเว้ยเอ้ยคืนนี้กูต้องได้แน่
โดนเลยขาเอาไปเลยจ้า
เนี่ยเด็กเขาให้ของดีไว้ โอ้ก็ไปคิดกันเอาเองอ่ะว่ามันสดชื่นจริงไหม แล้วนี่เทคนิคกูนี่ไงหมวนหน้าอย่างเท่สาวกรี๊ดแน่หมายถึงอ่ะวิชาการตัดต่อ
โอ้โหพี่โคตรเท่เลย หมายถึง
ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคนก็เคยเล่นกันอย่างนี้จริงๆนะเนี่ย คิดว่ามันจะมาเร็วเพื่อนกิวกูว่าไม่นะ <laughs> นี่ไงมึงโชว์เลยดิ
ปล่อยจริงๆนะเนี่ย
มึงโชว์เลยแหม <laughs> คลิปต่อไปผมบอกเลยว่าขาวขาวเป็นยังไงล่ะที่รักนี่ไง
แหนอย่างช้า
บอกได้เลยคำเดียวว่าไม่ได้โฟกัสผู้ชายหรอกนะเชื่อเหอะ
Nice.
ผมบอกได้คำเลยว่าแสบโดยตามหลักการแล้ว
Fogo, né? A gente joga um pedaço de papel, ó, vocês estão vendo fogo, e agora vamos tapar.
การเอาไฟเข้าไปข้าง ในในถังนั้น ไม่มีออกซิเจนถังนั้นก็จะบุบลงไปโอ้โหโคตรเท่ลองทำบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะพี่เขาบอกว่าเป็นถังเปล่าไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเอาไฟลงไปเลยเพื่อนเอาไฟลงไปเลย
เดี๋ยวผมว่ามันไม่ใช่นะ
นี่แล้วปิดมาจ้าแป๊บกูแสบเลย คลิปต่อไปกรุณาเล่นมือถืออย่าเดินนะจ๊ะโอ้ยกูต้องกลับบ้านไปให้เมียอะไรเนี่ยโอ้ยบ่นอะไรก็อ้าวบ้า
โอ้ยเลิกงานแล้วอยากกินเนื้อย่างโอ้ย เวลาปั๊บเว็บแหม ไผตกลงไปเนี่ย
นี่ไงกูเกือบโอ้โหกูไม่ขาหักแต่กูเจ็บตูดแทน
เออเกือบตายวะล่ะเกือบแล้วเกือบขาหัก
ขอโทษครับพี่ มึงคิดว่าไงวะว่าเกือบแตะข้างเดียวมันจะทำให้
โอ้ย กูกูไม่น่าเล่นเลยอ่ะกูไม่น่าจริงๆอ่ะเออมึงตัดเถอะ
ไอ้ กูดึงแป๊บ ไอ้เหี้ยมันไม่ออกงั้นก็ตัดเอาซะเลยรู้เลยว่าเลี้ยงดีแค่ไหนอ่ะหมาตัวนี้
กลับบ้านไปกินข้าวกลับบ้านไปกินข้าวนี่ดีใจดีใจจนเจิดเนี่ยนาย กระโดดโชนไปแม่ง
คำว่าอัจฉริยะกับคำว่าเจ้าเล่ห์เนี่ยมันคู่ควรกันจริงๆนะเว้ยโอ้ลูกเอ้ยไม่มีที่นั่งลูกอดทนไว้ก่อน
เออเดี๋ยวเชิญนั่งเลยค่ะคือสงสารเด็กอะค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับเอ้ยคนรถไฟนี่ใจดีใจดีเฮ้ยเออป่ากูไม่ได้อุ้มลูกหรอก
เออเดี๋ยวนะมึงหลอกกันทั้งคนแก่เลยเหรอ
ผ้าห่มกูเองแหละ หนึ่งวิตาเถนสามีเรานี่มันฮึดจริงๆเลย
สอง สาม สี่
อืมมีน้ำไม่กินด้วย
ห้า หก เจ็ด
คืนนี้น่าจะเอาสักดอก
แปด เก้าโอ้ยกูหลับปิดจริงๆอ่ะ
หมายถึงเล่นปลาเป้าอ่ะ เดี๋ยวนะมันทำอะไรของมันเนี่ย
จะต้อง
นี่ไงกินโซสมเหงื่อด้วยเอ้ยมันจะไปไหนเนี่ย
ห้องน้ำ
ป่าลึกดอกไปดับอืม มันจะได้หมดเลยลูกพี่
ทำไมร้องก็ไม่รู้อะรอบเนี้ย
เกิดอะไรขึ้นโอ้โหระเบิดเลยเหรอ เมื่อคุณกลัวว่าเข็มขัดนั้นจะเอาไม่อยู่คุณก็เลยใช้นี่ไงขันน็อตใส่เลยนี่ไงหมุนหมุนหมุนนี่กูก็ขันอีกแน่นอนแน่นชัวร์กางเกงไม่หลุดชัวร์และเมื่อคุณปวดขี้กูวิ่งมาอย่างไวโอ้โหกูไม่น่าแดกเลยเร็วเร็วเร็วนี่เขาเรียกว่าใส่อย่างเท่ลำบากตัวละทีนี้
ลูกนี้พี่
แตกแน่แตกเลยเป็นไงล่ะเออมาอีกนี่ไงแตกเลยเวล่ะไอ้นี่ลำบากเหมเปียกเลย
แน่ถูกต้องพี่เอาอีกลูกนึง นี่ไงถูกต้องอ่าลูกนี้ต่อ
เมื่อการซ้อมมันผิดคิวไปหน่อยอะ หมุนสวิงคิกแน่แน่อย่างเท่
แล้วก็กลม
อีตากูบ้างเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเนี่ยตั้งท่าตั้งท่านี่ไปปราบเดี๋ยวโอ้ยกูขอโทษเดี๋ยว
คณะอย่างที่ ดีๆนะเพื่อนอย่าโดนหน้ากูนะ ดีๆนะ
นี่คือวิธีการกินแบบ genius คนอื่นเขากินอะไรกันกันไม่รู้กูขอลองวิธีกินนี้ดีกว่านี่เป็นไงเลย พิซซ่าเขาแชร์กันแต่กูแดกคนเดียวเสียบหลายเมื่อเพื่อนของคุณรักคุณมาก เฮ้ยเพื่อนขอน กูบอกว่าจะขอซอสมะเขือเทศโอ้โหมือเปื้อนมาเนี่ยเฮ้ยเพื่อนขอผ้าหน่อยดิเออขอผ้านะไปเอามาดิ
หัวหน้าขอผ้าเฮ้ย
มึงทำอะไรของมันเนี่ยไง
นี่คือคนทรยศ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะเอามาทำไมเนี่ย
คนทรยศต้องโดนอะไรมึงรู้ไหมเนี่ย
ฉีกมันออกมาเอาฉีกผ้ามันอืม
มันฉีกหน้ากูทำไมกูผิดอะไร
นี่ครับ นี่ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาผ้าไปเลยครับหัวหน้า
โอ้โหบูชาอะไรกูนักหนาเนี่ยฝูงเพื่อนหรือดงมาเฟียวะเนี่ยเมื่อเพื่อนคุณเป็นกัปตันแล้วมันติดตลกเอ้ย
ผู้โดยสารโปรดทราบสายการบิน
ดูนะกูจะส่งนี่ไปทุกคนเลยบนเครื่องบินเนี่ยนะเพื่อน
ภาพอะไรของเองวะ
และภาพที่กูส่งอ่ะคือเพื่อนกูเองไหน
ขอบคุณมันส่งมาแล้ว
ก็นี่ไงมันถ่ายรูปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ตายแน่จุดประทัดด้วยบุหรี่ได้ไงก็เท่อุ้ยตาเถตกต้นไม้กูนึกว่าเสียงอะไรตัวไผ่ตัวมันเลย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว สถานที่นี้ไม่มีผีจริงๆ กูนอนมาสิบปีไม่เห็นมีผีเลย จ้าเอ๋ตัวเอง
Hello. โอ้จุกแก
กูถ่ายคลิปไว้ Fighting Club นี่ไงเท่มาละเท่มาละลูกเตะเป็นข้าสายฟ้าอะไรกูผิดอะไรเนี่ยนี่สินะที่เขาเรียกว่าอำนาจของเงินน่ะ
โอ้ไม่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 ผมไม่ถ่ายผมไม่ชอบกล้องไม่เอา
อ่ะพี่อ่ะผมขอสัมภาษณ์หน่อยนะเอาดีๆ
คือผมชื่อว่าลุยส์
ไอ้นี่ไงอำนาจเงินจบ กูเล็งเลเซอร์พร้อมเลยไม่ลงก็ไม่รู้อ่ะลอกเนี่ย
แต่หากว่ามึงไม่ลงเนี่ยกูไม่รู้จะพูดไงกันแหละอ่ะลองเบิ่งไป
มึงดูนะเพื่อน เนี่ย กูอ่ะขนาดนี้แล้วอ่ะ แต่โอ้โหไม่เกี่ยวเลเซอร์แล้วโอ้ยดูนั่นสิน้องสาวคนนั้นขับโคตรเท่เลย เห็นแล้วอยากขี่เลยว่ะ
ขี่อะไรล่ะพี่คิดดีๆดิอ๋อเออ
กูหมายถึงว่าขี่รถไม่ได้ขี่เขาโอ้ยสมอง
ก็ผมไม่คิดว่าพี่เป็นคนอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปด้วยความเจ็บปวด
อืมจัดอืมไม่โดนแต่ไม่โดน
อืมอะไรเอ้ยเฮ้ยผมผิดอะไรเดี๋ยว สวัสดีครับผมผมเพิ่งกลับมาทำคลิปเนี่ยก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพิ่งมาว่างช่วงนี้ก็ขอโทษที่หายไปนาน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมไปละแค่นี้ละครับ